ทางคณะสงฆ์ก็ได้เข้ามาสำรวจ ป่าไผ่นะ ก็เมื่อคืนนี้ช้างก็มา หากินเนาะออกหากินก็ได้โค่นล้มต้นไผ่ไป หลายกอ อันนี้ก็เป็นหลักฐานใหม่ๆเลยนะ ตอนนี้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็กำลังมาสำรวจก่อนนะกำลังพัฒนาให้มันร่มรื่นจะได้ปฏิบัติธรรมตอนกลางวัน ก็จะได้มาเจริญจิตตภาวนา ก็ ให้กัน ช่วยกัน เก็บ สิ่ง รกรุงรังออกให้โล่ง แล้วก็ จับจอง ที่ ภาวนากันเนาะ ท่านใดมีอุปนิสัยชอบตากแดดก็หาที่แดด ชอบร่มๆก็หาที่ร่มๆ
ผมเจอขี้ช้างกองใหญ่แล้วนี่ตรงนี้กองใหญ่กว่า
ขี้ช้างขี้ช้างขี้ช้างมาดูตรงนี้ก่อน เราเจอขี้ช้างเมื่อคืนแล้วครับ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นกากอ้อยไปส่วนใหญ่ไหมครับเนี่ย
กิ่งลวกกันเลย
อันนี้ก็เป็นขี้ช้างแต่เป็นกองเล็กๆเรายังมีกองใหญ่ๆอยู่ข้างในอีกนะ ตรงนี้ก็อยู่ในบริเวณวัด วังจานวัด ทุ่งวังจาน
อาจารย์ท่าดีนะท่าแล้วมองด้วยนะ
<laughs> เวลาเรานี่ก็ต้องดูช้างด้วยนะเพราะว่าช้างชอบมาเงียบๆ ตอนนี้หลวงพี่สมชายก็ เจอขี้โอ้ยรวมกันกองใหญ่มาก นี่คือขี้ช้างแต่ น่าจะ หลายวันแล้วนะไม่เกิน10 วัน ก็เป็นกองใหญ่ๆรวมกันอย่างนี้นะ ก็ บริเวณที่พักของสงฆ์ก็อยู่ตรงนี้เอง ก็เรียกได้ว่า ติดขอบชิดกันเลยทีเดียว เราก็ ต้องฟังเสียงนะ โอ้นี่ก็เจออีกนี่ขี้ช้างก็จะอยู่ตรงนี้นะ ทั้งกลางวันกลางคืนก็ต้องป้องกันตัว
นี่ทางเดินออก
ทางเดินช้างอ๋อช้างก็จะเดินออกไปทางนี้ ตรงนู้นก็เป็น
มาก็มาทางนี้
อ๋อนี่จะเป็นทางเดินช้างนะเราไม่ควรจะปักกฎกลางเต็นท์อยู่ตรงนี้
แต่ทาง นี่ที่
ไม่ควรภาวนาอยู่ตรงนี้
มาหาของกินเนี่ยมาแย่ๆนี่ก็มาเลี้ยวนี่ทางเดินของช้างแล้วก็ข้ามต้นไม้เนี่ยไม้มีรอยถูรอยไถเยอะแยะ
อ๋อ อันนี้ก็คือ
ไปนี้อาจารย์นะ
ท่านพระหลวงพี่สมชายก็
ไปสำรวจมา
บุกป่าฝ่าดอยมาหลายก็จะรู้ดีรู้อุปนิสัยใจคอของช้างดี
เลี้ยวไปทางนี้
ช้างก็จะเลี้ยวนี่โอ้มีทาง
เราอย่าไปปักกดขวางทางมันเป็นใช้ได้
อ๋อเราอย่าขวางทาง
เราปักตรงนี้มันอาจจะมาปูถ้าเราไม่ตกใจอย่างนี้แต่ถ้ามาใครมาปักกดแล้วแวกแถวนี้มันก็เหยียบหมด
อ๋อมันจะเดินผ่านเป็นทางเดินของช้างอันนี้ก็จะเป็น
เพราะว่าเป็นทางเดินของมันนะ คนไม่รู้สุ่มสี่สุ่มห้าไป มันล่มมันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มันไม่สนใจมันเดินอย่างเดียว
ทางของมันมาเป็นฝูงมันก็
อ๋อ
รถ 10 ล้อวิ่งบดไปเลย
แล้วมาตามเป็น แล้วมันชอบเดินไปกลับทางเดียวด้วย
ใช่ไม่เดินทางอื่น
ไม่เดินทางอื่น
มันเดินไปไหนมันจะสำรวจก่อนเรียบร้อยแล้วมันมีสติที่ว่าเดินไปทางไหนจะเลี้ยวทางไหนแต่เมื่อมันกลับมันรู้ว่ามันจะต้องหนีกลับทางนี้ มีสองสามทางที่มันเคย
เคยหลง
เส้นทางประจำมันก็จะไปทางนั้นนะพูดง่าย
อ๋อมันไปประจำถึงว่าไม่หลงทางเนาะ แล้วมันก็จะมาบ่อยๆ
สมมติเส้นนั้นมันก็เคยเดินมันอาจจะไปทางนั้นก็ได้หรือไปทางนี้ก็ได้แต่ว่าเป็นมัน
คือมันช่วงหากินแถวนี้
มีทางของมันอ่ะ มีช่องของมันอ่ะเห็นรกๆเนี่ยจะมีช่องของมัน
ก็นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้และวิธีการป้องกันตัวก็คือรีบออกจากกฎแล้วก็ รีบถ้ามีเสียงดังแขกแขกเบาๆนะช้างจะมาเบาๆ เก่งมากๆช้างก็มาได้ทุกเวลานะ ก็ รีบออกจากกฎจากเต็นท์เวลาภาวนาอยู่ก็ให้มีสติเนาะก็จะได้ ป้องกันภัยไว้ก่อน ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านเนอะขอให้ญาติโยมทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านจ้าสาธุสาธุสาธุ หลวงพี่สมชายก็แข็งแรงจ้า